โอ้ มีการแชร์กันมาหลายท่านก็เลยมาลองด้วยนะครับสำหรับ
ตรวจสมาชิกพรรคการเมืองส่วนบุคคล Microsoft
อ่าตรวจสมาชิกพรรคการเมืองครับ เอ เราเคยไปสมัครไว้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองอะไรไว้หรือไม่ หรือเออมีคนเอาเออเลขบัตรของเราหรือสำเนาบัตรของเราไปสมัครเป็นสมาชิกไว้หรือเปล่า หรือตรวจสอบสมาชิกภาพของการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนั้น ก็เป็นเว็บไซต์ของทางกกตนะครับผมอ่าก็เว็บไซต์นี้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับ เว็บไซต์เออเดี๋ยวนะ
จีเอการค้นหา default H T T P colon slash slash party dot x dot go dot th slash service slash member check selected
อ่า ก็เป็น party ตึ๊ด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 นะครับผมเดี๋ยวก็ยังไงก็จะแปะลิงก์ด้วยต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทาง ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ iphone mod dot net ด้วยนะ
ตรวจสมาชิกพรรคการเมือง
อ่ะ
doc blank ลิงก์สายด่วนหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
โอเค โอ้ ใกล้เคียงกับบริการสายด่วนข่าวสารความรู้ของเราเลยนะ ชื่อสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่
Clickable ลิงก์สายด่วนสร้างสรรค์ประเทศไทยลิงก์สายด่วนหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจกันไปเลือกตั้ง
เนี่ย อ่าเนี่ยครับของสำนักงานกกตของเขานะครับผมผมเองก็อยากจะมาเช็คแต่ว่าเออเนื่องด้วย
Alert สำเร็จ
อ่า พี ดี พี สำเร็จอะไรล่ะ คือเขาอ่ามีการเขาเรียกว่าเปิดหน้านี้สำเร็จนะอ่าเราสำหรับเพื่อนๆ อันนี้สื่อนี้ทำเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางนะครับ ผมสาธิตบน Windows สิบเอ็ด ใช้งานร่วมกับ เอ็น วี ดี เอ และ พี พี เอ ตาทิป แต่จริงๆก็น่าจะใช้บนผ่าน Safari ผ่าน Chrome บนสมาร์ทโฟน iPhone แล้วก็ Android กันได้อ่ะเราไปที่ช่อง Edit กดตัว E Echo ถ้าใครใช้ เอ็น วี ดี เอ เหมือนผมนะครับ
หมายเลขประจำตัวประชาชน edit
นะครับ ใส่หมายเลขประจำตัวประชาชน Space Bar ไป
คำแนะนำพร้อมใช้งานหมาย
อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็คงมั่นใจได้เนอะเพราะเป็นเว็บอย่างเป็นทางการของทางกกตนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลอง ใส่ด
Num Lock off
ู
Num Lock on
แต่แต่ผมขออนุญาตแต่งนะครับ อันนี้แต่ง เออจะมีไหมเนาะอ่ะ
แนะนำหนึ่ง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 
เนี่ยเนี่ยผมพิมพ์ไป
เลือกทั้งหมดแล้ว
ผมจริงๆผมพิมพ์ไปครบแล้วนะ แต่ผมจะพิมพ์หนึ่งทั้งหมดสิบสามตัว
หนึ่งอันหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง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 แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มี notification
อ่ะตอนนี้ครบและสิบสามตัวแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด enter ตึ้ง
หนึ่ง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 
อ่าหรือถ้าเป็นบน iOS กับ Android ก็ปัดขวามาจะมีปุ่มตรวจสอบนะครับผมเราก็เคาะไปเลยนะครับนี่สำเร็จแล้วนะครับ
Alert สำเร็จสำเร็จข่าวแก้ความเป็นส่วนตัว
แล้วเราก็แท็บมา
ตรวจสมาชิกพรรคการ
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
ลิงก์ความเป็นบิเลต
ถ้าบน iOS กับ Android ก็ปัดขวาปัดขวาไป
ลิงก์ข้อกำหนด blank out of frame ผลการตรวจสอบสถานภาพสมาชิกพรรคการเมือง
อืม ก็ลูกศรลงมา
วันที่ตรวจสอบ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์เก้าโคนสี่สิบเอ็ดโคนยี่สิบ
อ่า วันนี้เลย เนี่ยบริการหมอคอมเปิด สิบ โมง ตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบเอ็ด ก็เลยมาทำสื่อก่อน ช่วงนี้มีทั้งในชุมชนเกม for All แล้วเราก็ยังมีการทำสื่อความรู้สลับกันไปสลับกันมานะครับ
ท่านไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมือง
เนี่ยครับ ท่านยัง ท่านไม่ได้เป็น อ่า อันนี้ก็เช็คได้ แต่ถ้าใคร ใครเผอิญขึ้นมาว่าคุณเป็นสมาชิกพรรคนั้นพรรคนี้ เออ เออ เราไปสมัครไว้ตอนไหน แต่ถ้าไม่ได้เป็นเขามีวิธีการแนะนำอยู่นะครับ เออ มันค่อนข้างยาว แต่ผมให้เพื่อนๆลอง เดี๋ยว เดี๋ยวผมแปะลิงก์นี้อ่าลิงก์นี้
ตรวจสมัคร default H T T P colon slash slash party dot x dot go dot th slash service slash member check selected.
อ่า เนี่ยครับ ก็เป็นเว็บไซต์ของทางสำนักงานกกต.นะครับ เนี่ยไว้ที่ใต้ description แล้วก็ใน Facebook ของเพจ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เดี๋ยวถ้าใครเจอก็ลองเข้าลิงก์ดูแล้วใส่เลขบัตรของตัวเองดูนะครับ ผมผมตรวจแล้วของผมก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองเหมือนกัน ก็สบายใจไม่มีใครแอบเอาเอาเลขบัตรของเราไปแอบอ้างเนาะ ก็บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ มีเรื่องราวอะไรในสังคมที่ทุกๆคนมีการแชร์มีการแบ่งปันกัน เราก็จะมาลองใช้งานด้วย แล้วก็ลองให้ดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราที่เป็นคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางเนี่ย ก็จะเข้าถึงและใช้งาน ซึ่งมันเป็นสิทธิและเสรีภาพของเรานะครับผม ก็มาลองตรวจสอบสถานภาพ เอ่อ ว่าคุณเป็นสมาชิกภาพพรรคการเมืองหรือเปล่ากันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา สิบ โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เข้าสู่เมนูหลักให้กด เก้า แล้วกด หนึ่ง สนทนาได้ทันที